สวัสดีจ้ามื้อนี้แม่เยี่ยมสิมาดองลูกยอคือเก่าเลยจ้า มีมื้อนี้ได้ลูกยอมา แปดลูก ลูกยอมาแปดลูกจ้ะ สับกันเลยจ้า สับ โอ้โห ลูกใหญ่จ้ะมีแต่ลูกใหญ่ๆ แต่ละลูก แต่ละลูกมีแต่ลูกใหญ่ๆจ้ะ การที่สับนี่สับเป็นชิ้นเล็กๆได้จ้ะชิ้นน้อยๆเพราะว่าถ้าชิ้นใหญ่มันสิใช้เวลาโดนกว่าสิได้กินนะจ้ะถ้าชิ้นน้อยๆนี่ สิบมื้อ ชิ้น ชิ้นบางประมาณนี้จ้ะ บางประมาณนี้สิบมื้อจ้ะได้กินเลยจ้ะ นับไปเลยสิบมื้อกินได้ชิ้นบางๆ ถ้าเฮ็ดชิ้นใหญ่ ถ้าเฮ็ดชิ้นใหญ่ก็สิใช้เวลาโดน เฮ็ดชิ้นน้อยๆเฮ็ดชิ้นบางๆ มันดำ ปาดออกจ้ะ ได้แล้วจ้าได้เต็มขวดพอดี วันนี้ใส่น้ำผึ้งใส่ได้บัดนี้ น้ำผึ้งก็แพงแพงไปซื้อเป็นหลอดไหม
ไม่ซื้อเป็นขวด
แพงเนาะ บีบหลอดบีบใส่เลย เอาน้ำผึ้งใส่มีหน่อยๆเฮ็ดได้เด้อจ้าบ่ต้องหลาย สี่หาอันนี้แปด แปดลูกยังเหลืออีกหน่อยหนึ่งเต็มขวดลูกมันใหญ่ ใบยะนางก็ดีเด้อพี่น้อง ผู้ใดมีก็คั้นกินยองกินคือสิปั่นเอาก็ได้ ไอ้ ใบยะนาง ผู้ใดมีเกปฏิทินเยอะแต่นำไอ้ลูกยอ นี่ยะนาง ใบยะนางมีประโยชน์หลายเลยจ้ะคั้นไว้ใส่ตู้เย็นมันจะกินก็ได้ นี่จ้ะ มันจะกิน ใส่ตู้เย็นมันจะกินก็ได้จ้ะน้ำใบยะนางนี่ก็ต้านมะเร็งได้เลยจ้ะมีประโยชน์หลายคือกัน คั้น กินกันไป จ้ะ แก้วหนึ่ง กินใส่น้ำผึ้งก็ได้จ้ะกินบ่ใส่น้ำผึ้งก็ได้จ้ะใบยะนางนี่
กินเลยสิ
กินใบยะนาง ประโยชน์หลายเด้ใบยะนางต้านมะเร็งก็ได้เด้นี่
เป็นขวดน้ำผึ้งไม่ได้นอน นะถึงมะเร็งก็ได้ เป็นกระดอนมาก ไม่ได้ติ
ผู้ใดมีเก็บกินได้จ้ะแต่ไม่ได้ คั่นไว้แต่กินปั้นเอาก็ได้คั่นก็ได้
อันนี้หมดแล้วนะ
น้ำผึ้งใส่ เก็บไปกินจ้าใบยะนางคั่นไว้ใส่ตู้เย็นไว้
อันนี้กระจอเลยตัวนี้
สามมื้อกินมื้อกวดซ้ำนี่จ้ะ แก้วหนึ่งเท่านี้จ้ะ คั่นไปกินใส่ตู้เย็นไปกิน ประโยชน์มันหลายคั่นเอาปั้นเอาก็ได้ ผึ้งใส่ลูกยอ ผู้ใดบ่อั่นบ่มีน้ำผึ้งน้ำตาลทรายแดงก็ได้เลยจ้า น้ำตาลทรายแดงก็ได้ อัดเข้าแน่นเต็มลายน้ำผึ้งก็ไหลลงยาก อัดเต็มขวดเลยจ้ะ นะไอ้ไอ้นี่ก็ประโยชน์หลายคือกันเด้อจ้าไอ้น้ำใบยะนางนี่คั่นคั่นกินนะจ้ะคั่นว่าไอ้แบบ ถ้าผู้ใดมีค้างใบยะนางที่คั่นกินมื้อต่อมื้อก็ได้จ้ะอันนี้บ่มีค้างไปขอเขาเจ้ามาไปเอาน้ำปลา ในสวนกล้วยมามาคั่นใส่ตู้เย็น แต่กินจ้ะ สามมื้อ กินเช้าละขวด อันนี้คือกันจ้ะ อันนี้สิบมื้อแล้วจ้ะเพราะว่าเราเฮ็ดบ่เฮ็ดชิ้นใหญ่ ถ้าเราบ่เฮ็ดชิ้นใหญ่นี่ สิบมื้อพอเราเทเราเทน้ำผึ้งลงใส่แล้วมันสิซึมออกเลยจ้ะน้ำสิซึมไอ้ลูกยอนี่น้ำลูกยอที่เราสับบางๆซึมออก สิบมื้อกินโลดจ้ะ เพราะว่าเราบ่ได้ดองเป็นลูกใหญ่ๆแบบ ถ้าเราดองเป็นลูกเลยนี่ก็ใช้เวลาโดนสามเดือนพู้นล่ะจ้ะแต่อันนี้สับ สับบางๆนี่สิบมื้อกินได้เลยจ้ะบ่ต้องไปรอบ่ต้องไปดองเป็นลูกจ้ะมันนานได้กิน อันนี้ ประโยชน์หลายอย่าลืมเด้อจ้ะคั้นกินเด้อจ้ะต้านมะเร็งก็ได้ ดีต่อสุขภาพเราเด้อจ้ะน้ำใบยะนางนี่จ้ะ อ่ะ ขวดนี้ยังหน่อยหนึ่ง มันไหลลงซ่า ซึมลงซึมลงซ่าเพราะว่า อัดเข้าไปแน่น เต็มขวด เราสิเอามาใส่ขวดที่สองก็พอกระเทินนี่จ้ะก็เลยใส่ขวดเดียวไปเลยจ้า นี่จ้าสมุนไพรบ้านเฮามีประโยชน์เด้อจ้ะเฮ็ดไปสิกิน ผู้ใดมีก็ได้ใบยะนางพร้อม ไอ้ลูกยอ อันนี้มันได้มันดองได้สุหนาจ้ะมันบ่คืออันนี้ ไอ้พวกขามป้อมพวกบักสมอจังซี่จ้ะพวกนั้นมันเป็นมีเป็นหนาแต่ว่าลูกยอนี่มีตลอดเลยจ้ะ ถ้าผู้ใดมีที่ปลูกไว้ก็ดีจ้ะอันแต่ว่านี่เพิ่นเอามาให้จ้ะอยู่กรุงเทพบ่มีหม้องปลูกจ้ะ เพิ่นเอามาให้ก็ได้คั้นกินก็ก็ได้ดองกินจ้ะ นี่ต้องร้อยน้ำอืมต้องร้อยน้ำผึ้งมันซึมลงก่อนเพราะว่า มันซึมลงซ่าเพราะมันมันแน่นอัดลงไหล นี่จ้ะอันดอง ลูกยอเหลือส่ำนี้ก็กินซุมื้อจ้ะตักกิน กินเนื้อมันนำเลยเด้อจ้ะอันนี้ก็ได้กินเนื้อมันนำเลย นี่กินเนื้อมัน ดองเรื่อยๆจ้ะถ้ามีก็ทีละห้าหกลูกเจ็ดลูกเขาก็ดองไปเรื่อยๆใส่น้ำผึ้งคันขวดน้อยเขาก็น้ำผึ้งหลอดน้อยก็ได้จ้ะ ส่ำนี้เด้อจ้ะหวัดดีจ้าฝากกดติดตามด้วยจ้า